วันนี้พี่ท่านนี้นะครับก็ได้เดินทางจากจังหวัดระยองนะครับนำวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนมาแบ่งปันให้ผมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าพระพี่เขาเนี่ยเยอะมากๆนะครับมีหลากหลายรายการเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศวันนี้กันนะครับว่าผมจะเช่าทั้งหมดกี่รายการนะครับแล้วก็มูลค่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศกันครับ
ได้
กฐินสี่เจ็ด
ผมดูรวมคงชิดกับ
จากธรรมดา อ๋อนี้ที่พี่ส่งมา
ใช่ใช่ ส่งถ่ายรูปมา
อืม นี่กล่องเปล่าหรือว่าไงหรือว่าพระ
ก็กองเปล่ามี
มีพระด้วยอ๋อนี่ไงมีพระ
มีที่ว่าเอาไปอัดอัดอัดกรอบครับ
อืมโอเคอันนี้ไม่ทัน หน่วย อ๋อกล่องที่ว่าพี่เอาไปฝากไว้นะ
อะไรนะ
ไปถึงพระตัวพระในอยู่ที่นู่นใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้เป็นกล่องของพระที่ฝาก
บางบางกรอบก็อัดกรอบมาแขวนนะครับ
อ๋อ
รุ่นรุ่นสองนี่น่าจะรุ่นหนึ่ง มันเป็นรอยอ่ะ เหลือเงิน
มองไม่เห็นเลยต้องแกะ
ใช่
นั่นรุ่นแรกเหรอพี่เนี่ย
ใช่ครับแล้วรุ่นสองไอ้นี่รุ่นสองใช่ไหม
อันนี้รุ่นแรก
รุ่นแรกเลยน่าจะรุ่นรุ่นแรกอ่านเป็นรุ่นสองเลยผมจำไม่ได้แล้ว
ครับ เดี๋ยวแกะดูก็ได้ อืม ย่อย พี่จะปล่อยด้วยไหมย่อยๆบางอันต้องตีเหมาดิพี่พวกเนี่ยหรือจะเก็บมาก่อนมันไม่ได้ค่อยมีราคาเลย เนื้อล่างๆอืมล่าง
เนื้อล่างนะ
โอเคสวยอยู่นะนี่เด่นโลก หน้าทองอย่างนี้เท่าไหร่
แล้วแต่พี่ให้ บอกไม่ได้
ราคาเราไม่ก็อย่างว่าแหละพี่อาจจะไม่ได้เหมือนแต่ก่อน
อันนั้นชั้นเสือนิ้วเบอร์หนึ่งอ่ะ
นี่เบอร์หนึ่งเลยเหรอพี่โอ้เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ใช่เบอร์หนึ่ง แต่แล้วแต่พี่
เช่ามาแพงไหมพี่
นะ โอ้ลืมห้าหกปีแล้ว
แต่ก่อนน่าจะไม่แพงมากหรือว่าแพงก็ต้องแต่ก็ไม่ได้ให้เข้าไปก็ไม่ได้แพงตอนนี้ก็หลักไม่กี่ร้อยพี่เก็บ
มันก็บวกเบอร์เข้าไปหน่อยได้
อืมเบอร์ไม่หน่อยได้อยู่ รุ่นสอง ยังไม่ข่าวเลย รุ่นแรก มีชุดนี้เนาะที่ก่อนนั้นนะ อันนี้เป็น
นวะนวะ
ไม่ใช่พี่ถ้านวะมันจะดำ
มันมีนวะกับไอ้ทองแดง
อันนี้มันจะเป็นเนื้อนี่อะไรนะสำริด
สำริด
ใช่มีนวะมันจะเป็น
สำริดแบบนี้ใช่ไหมนวะจะดำกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ นี่ไงนวะ ผิวมันจะออกแบบว่าเป็นพายเงินขึ้นอย่างนี้
อืม
สำริดจะออกแดงนี่
เป็นสำริด
ใช่พี่อันนี้สำริด นี่นวะ เดี๋ยวลองแยกโซนที่ก่อนดีกว่า ควรจะคอยนะครับ นี่เหลือพี่ปล่อยด้วยหรือว่า
ปล่อยเลย เราเราเลือกเลยว่าถ้าเกิดไม่นั่นก็ เราเลือกว่าไหนจะไปไป
ก็มีชนะจนเนี่ยพี่ขายก็ขายได้หมดนะแต่อยู่ที่ราคาพี่
ครับ
แต่พวกอันนี้แนะนำมันจะเก็บไว้ก็ได้มันไม่แพงนะ ขายได้ไม่แพงนะก็มีอันนี้อันนี้นี่นี่ ที่จะขายได้
เที่ยวเที่ยวใช่ไหม เที่ยวตัวไฟ
เที่ยว เที่ยวตัวไฟใช่ ตะกรุดก็ได้
ปีปีห้าสี่หรือปีอะไรปีปีห้าสี่ปีสี่ห้าห้าสี่
ห้าสี่
ห้าสี่
ใช่ ลองทำแล้ว สภาพใช้งาน มาบ้าง
ผมที่เอาไว้ก็น่าจะปล่อยด้วยมาเอามาตัดแล้วค่อยตัด
ได้ อืม นี่คนทำ อันนี้หลักร้อย สองพัน อันนี้ อันนี้ก็น่าจะไม่คู่ในหน้าสิบห้า สิบห้า สิบห้าอันนี้ไม่ถึงพัน อันนี้น่าจะองค์ละประมาณเจ็ดร้อยขายได้ อันนี้ อันนี้พันห้า อันนี้ สองพัน นี่ อันนี้ห้าร้อย ไม่แพงไม่เสร็จ สี่หมื่นสอง บวกสองพัน โอเคนะครับชุดนี้ก็จบกับพี่กันไปทั้งหมด สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเนาะนะครับยังไงขอบคุณพี่มากครับสาวพระมาแบ่งปันให้เนาะใครมีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยเนาะอยากจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเช่าพระที่ไหนกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.